Benz W212 นะครับ มีกุญแจรีโมท กดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับ แต่ปัญหาของรถคันนี้นะครับ เสียบกุญแจบิด on หน้าปัดนะครับ รถ on หน้าปัดไม่ได้นะครับ แล้วก็ เวลาสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ดึงกุญแจออกเสียงล็อกคอก็ไม่มีนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ รถคันนี้นะครับ ล็อกคอพวงมาลัยเสียนะครับ ผมได้ทำการถอดอะไหล่ที่เสียออกมาจากรถลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยน ล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ลงทะเบียนระบบให้ครบทุกอย่างนะครับ คันนี้ เลือกใช้เป็นระบบใหม่นะครับ เป็นระบบ Emulator นะครับ ราคาถูกอยู่ได้นานหลายปีนะครับ เดี๋ยวประกอบรถแล้วก็ลงทะเบียนให้ครบแล้วมาทดสอบสตาร์ทครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนระบบครบทุกอย่าง แล้วก็ทำการเช็คโค้ดลบโค้ดให้เรียบร้อยนะครับ ทดสอบนะครับ กุญแจรีโมทก็ใช้งานได้ปกติทุกดอกนะครับ รีโมทก็กดล็อก กดเปิดปกตินะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นโชว์ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเบนซ์นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปรีโมทกดได้นะครับ บิดกุญแจสตาร์ทเงียบ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่ขึ้นนะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ ทั่วไทยนะครับ ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ มีช่างไปทำให้ถึงรถเลย 1-2 ชั่วโมงเสร็จนะครับ 0826166655 ยินดีให้บริการครับ